สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะคุยกันเรื่องความหลง ความหลงเนี่ยก็คือกิเลสตัวหนึ่งที่เป็นกิเลสตัวที่ร้ายกาจที่สุดในจิตใจของ สัตว์โลกนะคะ ทุกๆดวงจิตมีความหลงทั้งนั้นเลย นะคะ ยกเว้นดวงจิตของพระอรหันต์ที่ ท่านเข้าสู่พระนิพพานแล้วนะคะ แต่วันนี้เราก็จะมาคุยกันเพื่อที่จะให้เรา ได้ฝึกพิจารณา ได้เห็นกิเลสในใจเราเพื่อลดความหลงนะ ลดทอนกิเลสลง แล้วเมื่อลดทอนกิเลสลงแล้วเนี่ย เราก็จะได้ฝึกสติมากขึ้น เพื่อให้จิตเนี่ย มีปัญญานะคะ จิตที่เป็นอวิชชาอยู่เนี่ยให้เป็นจิตที่มีวิชชา แล้วเกิดปัญญาทางธรรม เพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ ที่มันมีอยู่นะ ทุกข์ที่พระพุทธองค์ท่านเป็นผู้ ฝึกหัดตนเอง แล้วได้ตรัสรู้เป็นพระศาสดาเอกของโลกที่ท่านสอนก็คือทุกขสัจอยู่ในอริยสัจสี่นะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของความหลงในมุมที่น้อยได้ฝึกหัดปฏิบัติตนเองมานะคะ โดยการที่ ฟังคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวง หลายองค์นะคะ แล้วก็นำมาฝึกหัดปฏิบัติ แล้วก็ฝึกจิตตภาวนาด้วยตนเอง จน บังเกิดผลได้นะคะ แล้วเราก็ได้มีความรู้แล้วก็ได้ปฏิบัติจนได้ ได้อีกขั้นหนึ่งอ่ะขั้นหนึ่งก็แล้วกันยกไว้ก็ก็เท่าที่เราได้ศึกษามา มันก็ทำให้ เรามีความหลงนี่ลดลงนะคะ มีความหลงลดลงแล้วมันทำให้เรา มีความสุข มีความเป็นสมถะ มีความเป็นอิสระ จากความหลง แล้วดำเนินชีวิตได้อย่าง สงบสุขนะ ไม่ไม่บีบคั้นตัวเอง ไม่มีความเร่าร้อน ไม่มีความรุ่มร้อน หรือไม่มีความลุ่มหลงนะคะ ทีนี้น้อยก็เลยอยากจะเอา ความรู้ตรงนี้เนี่ยมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังก็ก็ลองฟังดูนะคะ ถ้าหากว่าฟังแล้วมัน เป็นแนวทางที่กำลังปฏิบัติอยู่นำไปใช้ได้ก็จะนำไปใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าฟังแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แนวมันมันไม่ใช่แนวทางก็ฟังแค่ผ่านๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าได้ได้แบ่งปันประสบการณ์กัน ทีนี้น้อยก็จะมาเริ่มว่าความหลงเนี่ย ในมุมของน้อยที่น้อยดูเนี่ยเราก็มาเริ่มจากจิตของคนเราเนี่ยมันมีเปลือกมีกระพี้แล้วก็มีแก่นนะความหลงที่อย่างหยาบเนี่ยก็คือความหลงในเปลือก เปลือกคืออะไรคะคือภาพที่เห็น คือภาพที่เห็นเราหลงหลงในในในกายในกายที่รูปร่างสวยงามความหลงตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากกามราคะ มันเกิดจากตัณหาที่เรียกว่ากามราคะกามราคะก็คือความใคร่ความชอบความความรักความต้องการนะคะมันก็รวมทุกอย่างที่มันมันสนองความต้องการความชอบความใคร่เนี่ยอันนี้คือความหลงที่เปลือกยกตัวอย่างเช่น เส้นผมนะเส้นผมที่สวยงาม แล้วก็ใบหน้าที่เนียนนุ่มนะคะหน้าใสหน้าสวยอะไรเงี้ยนะคะรูปร่างเชฟที่ได้สัดส่วนผิวพรรณที่ดีนะคะทีนี้เนี่ย คนที่ไม่เคยฝึกสติเลยเนี่ยก็จะหลงก็จะเห็น ก็จะเห็นเปลือกก็จะเห็นรูปร่างก็จะเห็นลักษณะของคนไปตามความอยากไปตามความหลงของตัวเองที่มันหุ้ม จิตใจมันหุ้มจิตเดิมแท้อยู่ที่มันเป็นอวิชชาที่มันครอบใจเราอยู่เราก็จะเห็นไปตามนั้นเพราะเราไม่เคยฝึกสติเราไม่เคยฝึกเห็นสิ่งที่มันเป็นตามเป็นจริงนะคะแท้ที่จริงแล้วเนี่ย การที่เราเห็นแบบนั้นเนี่ย มันส่งผลเสียให้กับเราอย่างไรมันมันสร้าง ความทุกข์ให้เราอย่างไรก็คือ ยกตัวอย่างนะคะอันนี้คือยกตัวอย่าง เช่นเราเห็น คนที่มีเส้นผมสวยงามนะคะผิวพรรณดีนะคะหุ่นดีรูปร่างดี ความตัณหาความอยากมันเกิดขึ้นความอยากมันเกิดขึ้นก็คือ เราอยากมีผมสวยแบบนั้นบ้างเราอยากเป็นคนที่ที่สวยงามแบบนั้นบ้างตาโตคิ้วได้รูปปากได้รูปจมูกมีสันแก้มเป็นวงหน้าเป็นรูปไข่หรือหุ่นได้เชฟได้สัดส่วนอย่างเงี้ยเราก็ไปทำยังไงคะเราก็ไปหาเงินนะ ก็ไปหาเงินเพื่อที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำให้บำรุงเส้นผมดีบำรุงผิวพรรณได้ดีแล้วก็ ไปซื้ออาหารเสริมหรือไปเข้าคอร์สลดน้ำหนักไปเพื่อที่จะเร่งให้มันเผาผลาญให้ร่างกายได้สัดส่วนนะไปซื้อ บางคนก็ไปซื้ออาหารเสริมที่ ทำให้เกิดการเผาผลาญได้ดีขึ้นเพื่อที่จะปรับ การเผาผลาญในร่างกายให้น้ำหนักมันลดลงเอาง่ายๆว่าเพื่อลดน้ำหนักเพื่อควบคุมน้ำหนักหรือบางคนก็ หุ่น หุ่นไม่ดีเอ้ยหน้าตาไม่ดีอะไรไม่ดีก็ไปทำศัลยกรรมก็ไปหาเงินมาทำตรงนี้นะมามาสนองมาสนองกิเลสมาสนองตัณหา ที่เกิดจากความหลงนะบางคน ติดใจเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยก็ซื้อเสื้อผ้าซะแบบแบบแพงเท่าไหร่ก็ต้องหามาซื้อเพราะว่ามันสวยจะได้ใส่ไปงาน ไปงานแต่งงานตรงนี้หรือไปงานบุญตรงนี้หรือไปงานออกงานอะไรต่างๆต้องให้มันสวยต้องให้มันเลิศนะแต่งหน้าก็ต้องไปจ้างช่างที่แต่งหน้ามาทำหน้าทำผมให้มันสวยให้มันเด่นให้มันดูเด่นดูสวยดูดูเลิศในงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความหลงที่เปลือก แล้วผลของการที่เราหลงอย่างนี้คืออะไรคือการที่เราไปหาเงินมาเนี่ยบางคนเนี่ย หาเงินไม่ทัน ก็ไปทำสิ่งที่ผิดก็ไปทำผิดศีลธรรมไปทำผิดศีลข้อสองไปทำผิดศีลข้อสี่ นะไปทำผิดศีลข้อสาม แต่งตัวให้เย้ายวนยั่วยวนตาให้คน หลงเสน่ห์หลงรักอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นคือ รวมก็คือมันเป็นความมืดบอดของจิตใจนะ ทีนี้เนี่ยความหลงตรงนี้เนี่ย มันจะมันนอกจากจะทำให้เราต้องไปหาเงินที่มาเกินความจำเป็นในการใช้จ่ายในส่วนนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังทำให้ถ้าสมมติว่าคนมีคู่นะ สามีหรือภรรยาเนี่ยก็เห็นเห็นสามีแต่งตัวหล่อหรือเห็นภรรยาแต่งตัวสวยเซ็กซี่เนี่ย ความคลางแคลงความไม่ไว้วางใจ ในจิตใจมันก็เกิดขึ้นว่าเขาจะไป มีใครอีกสักคนหนึ่งพิเศษเพิ่มไหมนะมันก็มีความระแวงสงสัยเกิดขึ้น ในจิตใจมันก็ทำให้ครอบครัวเนี่ย ไม่ไม่มีความอบอุ่นเพราะว่าระแวงซึ่งกันและกัน นะอันนี้คือ โทษของความหลง นะถ้าเราถ้าเรามีสติ แล้วเราฝึกพิจารณาแบบนี้เนี่ยเนี่ยเช่นนี้เนี่ยแค่เปลือกนะคะอันนี้คือแค่เปลือกคือการมีภาพลักษณ์เอ่อแล้วเราติดใจในภาพลักษณ์หลงติดใจในภาพลักษณ์อันนี้แค่เปลือกเท่านั้นเองนะเราเราเรามองแล้วเราพิจารณาแล้วเราวิเคราะห์ดูว่า ความความไม่อบอุ่น ครอบครัวที่ไม่มีความอบอุ่นครอบครัวที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกินแหนงแคลงใจกันเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะมันเกิดจากอะไรเกิดจากเราหรือเกิดจากเขา เราเราเราอย่า บางคนเนี่ยไม่มีสติ พอไม่มีสติปุ๊บนี่ก็จะไป ตามันก็จะธรรมชาติมันก็จะไปมองออกข้างนอกถูกไหมคะมันก็จะไปจ้องจับผิดคนอื่น จ้องจับผิดคนอื่นตำหนิคนอื่นเห็นแต่ข้อเสียคนอื่น โดยที่ไม่ได้มองกลับเข้ามาในใจตัวเอง นะไม่ได้มองค้นหากิเลสที่มันอยู่ในจิตใจตัวเองนะไม่ได้ดูความหลงบางคนหลงหลงดื่ม หลงหลงดื่มหลงปาร์ตี้หลงอีเวนต์หลงเฮฮาอะไรเงี้ยก็ออกนะออกไปตลอดนะไปกินไปดื่มไปเที่ยวไม่ได้ออกไปเอ่อเขาเรียกว่าถ้าเป็น สำนวนของพวกที่ดื่มนะให้หมาเหยียบรอย <laughs> เอ่อถ้าถ้าไม่ได้ออกไปให้หมาเหยียบรอยอย่างเงี้ยมานอนไม่หลับเนี่ยก็มีแบบนี้ทีนี้ถ้าเรา ลองมานั่งพิจารณานะคะว่าในส่วนของ เงินที่เราได้ต้องจ่ายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องดื่มนะค่าเครื่องดื่มในแต่ละเดือนเท่าไหร่นะคะค่าบุหรี่นะคะแล้วค่าเสื้อผ้าที่จะต้องไปซื้อหาที่จะต้องใส่ไปไม่อยากให้มันซ้ำอ่ะไม่อยากให้มันซ้ำก็ งานนี้ก็ชุดใหม่งานนี้ก็ชุดใหม่งานนี้ก็ชุดใหม่ เผลอไปเผลอมาเนี่ย เสื้อผ้าเต็มตู้เลย แล้วบางทีก็บอกว่าไม่มีเสื้อผ้าใช้ นะคะเพราะเราขาดสติเพราะเราไม่ได้พิจารณาเพราะเรามีความหลงนะหลงจนทำให้เกิด มีค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง โดยใช่เหตุแล้วเราก็ต้องไปหาเงินหาเงินเสร็จแล้วก็มาหาเงินแล้วก็มาจ่ายค่าบัตรเครดิตจ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตจ่ายค่า สังคมนะภาษีสังคมจ่ายค่าสิ่งที่ไม่ควรจะได้จ่าย แล้วจ่ายออกไปเนี่ยแล้วก็มา คิดว่าตัวเองเนี่ย หาเงินไม่พอแล้วก็ไปสร้างหนี้สินนะคะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราเราแค่มองกลับเข้าไปตัวในตัวเราเองแล้วมีพิจารณาด้วยสติว่าอะไรที่เราตัดได้บ้าง นะสิ่งไหนที่เราจะตัดได้บ้าง อะไรที่มันจำเป็นสำหรับเราเท่านั้นเราก็คงอยู่ไอ้ที่ไม่จำเป็นก็ตัดออก อย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความหลงเนี่ย แค่หลงเปลือก แค่หลงเปลือกหลงในในสิ่งที่มองเห็นหลงในรูปหลงในสิ่งที่ ได้ยินหลงเสียงเพลงหลงในสิ่ง ที่ลิ้มรสหลงการดื่ม ดื่มเบียร์ดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยความหลงเนี่ยมันก็ ทำให้เราเนี่ย มีความทุกข์ทุกข์เพราะเกิดนะทุกข์ที่อยู่ในอริยสัจสี่ก็คือการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะแบบนี้นะเพราะเราจะต้องไปหาเงินมาเลี้ยงกายนี้ มาเลี้ยงกายสังขารนี้เลี้ยงแบบไหนถ้าเลี้ยงแบบคนมีสติคนมีปัญญาก็จะอยู่ได้อย่างดี มีมีความมีสมถะเป็นสมถะเป็นอิสระจากจากสิ่งพันธนาการคือสิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งปวงก็สามารถอยู่ได้แล้วก็สามารถพากายนี้เนี่ย พ้นทุกข์ได้ในขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่อันนี้คือสำหรับคนที่มีปัญญาสำหรับคนที่ขาดปัญญาไม่ใช่ไม่มีปัญญาขาดปัญญาเพราะขาดการฝึกอบรมตัวเองขาดการฝึกจิตตภาวนา นะก็จะปล่อยจิตปล่อยใจไหลไปตามกิเลส กิเลสพาไปไหนก็ไปด้วยนะกิเลสไปเห็นชุดสวยใหม่ๆก็จะอดใจไม่ได้ก็จะวนก็จะซื้ออยู่อย่างนั้นนะทั้งๆที่เสื้อผ้ามีเต็มตู้ ความทุกข์จากกิเลสมันก็จะทำให้ทุกข์ทั้งใจทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจเพราะว่า กิเลสมัน มัน เขาเรียกว่ามันมันมันมีอำนาจเหนือปัญญานะมันทำให้เราคิดถึงเสื้อผ้าชุดนี้อยากกลับไปเอาเสื้อผ้าชุดนี้อยากกลับไปเอารองเท้าชุดนี้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหลงเป็นอะไรที่ แก้ยากที่สุดนะระหว่างกิเลสสามตัวก็คือราคะโทสะโมหะนะ โมหะนี่คือความรู้ไม่เท่าทัน ความ พอใจและก็ความไม่พอใจความโลภความโกรธความหลงนะคะความโลภความโกรธความหลงเนี่ยความหลงเนี่ยเป็นกิเลสที่ ที่ ลำบากที่สุดในการฝึกหัดขัดเกลาทีนี้อันนี้แค่หลงที่เปลือก ทีนี้พอมาหลงที่กระพี้ก็คือหลงในเรื่องของ ความคิดนะหลงคิดหลงปรุงแต่ง อ่าหลงคิดหลงปรุงแต่งตรงนี้เนี่ย มันทำให้คนเนี่ย มีอารมณ์ที่ดิ่ง มีจิตใจที่ตกมันเพราะว่าจิตมันไม่มีกำลัง จิตมันไม่มีกำลังมันก็ปล่อยตัวเอง นะคะเวลาที่เศร้าก็เศร้าแบบเศร้าแบบ เศร้าแบบแทบฆ่าตัวตายนะหรือบางคนที่หลงคิดถึงใครสักคน มีความอาลัยใครสักคนเนี่ยอย่างเช่นการอกหัก การที่ถูกทิ้ง การที่มีคนมาแย่งของรักไป หรือการพลัดพรากจากคนที่เรารักแบบกระทันหันอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้แหละ ที่ทำให้เราปล่อยจิตไปตาม ความคิดความฟุ้ง ให้อารมณ์เข้าไปจับในความคิดถึงความคิดคำนึงตรงจุดนั้นเนี่ย แล้วก็มันก็จะคิดถึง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 ตลอดแรงของความคิดถึงมันมัน มันไปสัมพันธ์กับความหลงยึด นะความหลงยึดว่าเขาเป็นของเราเขาเป็นลูกเราเขาเป็นภรรยาเราเขาเป็นสามีเราเขาเป็นแฟนเรา นะถ้าเรายึดมาก หลงมากมันก็คิดถึงมากแล้วเราก็หลงคิดมาก นะ ดังนั้นเนี่ยสติก็จะไม่มีกำลัง สติก็จะไม่มีกำลังถ้าสติไม่มีกำลังปัญญาก็ไม่เกิด นะ ปัญญาไม่เกิดปุ๊บมันก็หักห้ามใจไม่ได้ นะมันก็จะหลงไปตามกิเลสความยึดมั่นถือมั่นที่เข้ามาแทรก อุปทานเนี่ยเข้ามาแทรกเข้ามาจับเข้ามายึดนะคะมันจะแทรกไปหมดเลยอุปทานเนี่ยตัวยึดมั่นถือมั่นตัวถือมั่นเนี่ยยึดว่านี่เป็นเรานี่เป็นของเรามันจะเข้าไปแทรกหมดเลย สติจะไม่มีกำลัง มันทำให้คน ขาดพลังจิต ขาดปัญญา แล้วก็ ไปตายตัดสินใจฆ่าตัวตายลมควันตายนะคะรับไม่ได้บางคนก็รับไม่ได้ที่ มีคนมาบูลลี่มีคนมาว่าอย่างโน้นอย่างนี้เพราะติดไงเพราะหลงคิดหลงคิดเพราะว่าตัวเองมีอัตตา เป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนรวยเป็นคนสวยเป็นคนที่ทำงานดีก็เลยทำให้มีอัตตาพอคนมาว่าให้หน่อยเนี่ย ก็ รับไม่ได้เพราะหลงหลงยึดหลงมีอัตตาอันนี้คือความหลงในชั้นกระพี้นะคะ ทำให้ รับไม่ได้ก็ทำให้หนีไปเลยตายไปเลยดีกว่าลมควันฆ่าตัวตายโดดน้ำฆ่าตัวตาย เยอะแยะ มีให้เห็นเยอะแยะในในข่าวในอะไรต่างๆมันมันสาเหตุเป็นเพราะว่า ใจดวงนั้นเนี่ยจิตใจดวงนั้นเนี่ยขาดสติขาดปัญญา นะ ใจนั่นถูกอวิชชาหุ้มห่อห่อหุ้ม แล้วก็ดึงกระชากไปตามแรงของกิเลส นะ แต่ถ้าใจดวงนั้นฝึกให้มีสติ นะมีกำลังสติมากขึ้นรู้ทัน รู้ทันอวิชชา นะปัญญาเกิดปัญญาก็จะตัด นะคะปัญญาเท่านั้นที่จะสู้กับกิเลสได้แต่เป็นปัญญาทางธรรมนะไม่ใช่ปัญญาทางโลกปัญญาทางโลกนี่สู้กับกิเลสไม่ได้นะคะต้องเป็นปัญญาทางธรรมแล้วปัญญาทางธรรมก็ต้องเกิดจากการฝึกสติ อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ฝึกขัดเกลากิเลสออกนะคะ ปัญญาจะต้องเข้าไปเห็นความจริง ของ ชีวิตนะเข้าไปเห็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่มันรวมกันก่อตัวขึ้นมาเป็นร่างกาย มาเป็นรูปนะ ขึ้นขึ้นมาเห็นเข้าไปเห็นความจริงว่า มันไม่ใช่เรา ขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่เรา นะมันก็จะต้องเข้าไปถึงความหลงในชั้นแก่น นะในชั้นแก่นเนี่ยก็ต้องใช้สติปัญญาทางธรรมที่มีเขาเรียกว่าเป็นมหาสติ มันถึงจะสู้กันได้นะอันนั้นก็จะต้องมาฝึกเรื่องของการ ทำสมถกรรมฐานแล้วก็ทำจนกระทั่งเกิด เกิดความรู้เกิดขึ้นแล้วก็โยงขึ้นไปถึงขั้นวิปัสสนากรรมฐานนะพอถึงขั้นวิปัสสนากรรมฐานแล้วมันเกิดเป็นมหาสติณตรงจุดนั้นแหละที่ธรรมจะสู้กันกับกิเลสมหาสติปัฏฐานเนี่ยคือชัยภูมิ คือสนาม ที่คือสนามรบระหว่างธรรมกับกิเลสที่จะต้องต่อสู้กันที่จะต้องห้ำหั่นกันให้แหลกกันไปข้างหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปถึงมหาสติปัฏฐานได้เนี่ยมันก็จะต้องเกิดจากสมถกรรมฐาน มันจะต้องเกิดจากการฝึกหัดปฏิบัติตนเองนะคะให้มีกำลังสติที่มากพอเมื่อกำลังสติมากพอเนี่ย จิตก็จะรวมเป็นหนึ่ง นะกำลังสติมากพอปุ๊บจิตรวมเป็นหนึ่งปุ๊บจิตก็จะมีความสงบ พอจิตมีความสงบปุ๊บมันสงบบ่อยครั้งบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้า มันก็จะเป็นสมาธิ นะ กำลังจิตก็จะเป็นสมาธิก็จะสตินั่นแหละสติจิตอันเดียวกันนะคะมันก็จะเป็นมันก็จะมีสมาธิมันก็จะมีพลัง นะพอสงบเป็นสมาธิสมาธิแน่นหนาปุ๊บเนี่ย สติก็จะนำจิตเนี่ยไปพิจารณาร่างกาย นะไปพิจารณาดูไม่ได้คิดนะไปดูร่างกาย ไปดูร่างกายไปเห็นร่างกายตามที่เป็นจริงนะแล้วสติพาจิตไปทำงานสติก็พาจิตมาพักในสมาธินะเมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆปุ๊บเนี่ย จากสติ ที่เป็นกำลังสติก็จะขึ้นมาเป็นปัญญา มันก็จะเห็นมันก็จะเกิดความรู้เกิดขึ้นนะปัญญาก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดปัญญาบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆปุ๊บเนี่ย มันก็จะ เพิ่มขึ้นมาเป็นสติปัฏฐานมหาสตินะมหาสติปัฏฐานก็คือสติที่มีฐานที่ตั้ง ที่เป็นกำลังสติที่มากพอ แล้วสถานที่ตั้งแล้วฐานที่ตั้งของสติกับปัญญาเนี่ยก็คือกาย นะก็คือกายเพราะว่ากิเลสก็อยู่ในกายธรรมะก็อยู่ในกายนะการการต่อสู้เพื่อฆ่ากิเลสน่ะก็คือฆ่ากิเลสออกจากใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาสติเนี่ยมันจะไปตั้งที่อื่นไม่ได้มันต้องตั้งที่ใจ นะคะอันนี้ก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะว่าความหลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยมีความทุกข์เพราะว่า เข้าไปยึดความหลงนี่มันจะแทรกเข้าไปได้ทุกขณะจิตมันละเอียดมากบางทีเราก็ตามไม่ทันนะคะหลงในรูปหลงในสิ่งที่เรามองเห็นเราเราชอบความสวยงามบางคนหลง ใน รูปร่างของผู้หญิงรูปร่างของผู้ชายนะพวกกลุ่มนี้ก็จะมีกามตัณหาเยอะนะจะมีเรื่องของความรักความใคร่เนี่ยเยอะนะคะบางคนเนี่ย หลงในเสียง นะต้องเป็นเสียงเพลงแบบนี้ต้องเป็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็มีเสียงเพลงเบาๆต้องมีต้องพูดเพราะๆเป็นคนพูดกระโชกโฮกฮากนี่จะไม่ฟัง อันเนี้ยก็จะตัดไปเนี่ยก็บางถ้าถ้าพูดไม่ดีก็จะตัดไปเลยอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นคนพูด ขวานผ่าซากอย่างเงี้ยก็จะไม่ฟังเนี่ยก็คือคนที่มีหลงในวิญญาณหูนะคะคือหลงฟังในเสียงแบบนี้แล้วบางคนก็หลงในรสรสชาตินะลิ้มรสรสชาติต้องการรสชาติแบบเนี้ยบางคนก็จะทำให้ตัวเองนี้ติดเหล้าติดสุราติดการดื่มนะหรือว่าติดการรับประทานอาหารหรือกินอาหารที่ที่แบบชอบกินแบบนี้กินแบบนี้บางทีร่างกายมันมันมันรับไม่ได้บางคนก็มีโรคความดันเบาหวานโรคไขมันในเส้นเลือดเพราะว่า ติดติดเรื่องกินนะกินแบบไม่บรรยะบรรยังไม่ไม่นึกถึงสุขภาพตัวเองมันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ย เจ็บป่วยมีโรคเกิดขึ้นต้องไปพบแพทย์บางคนกินยาเป็นกระสอบเป็นถุงหิ้วเยอะๆน่ะแล้วก็ยังดื่มเหล้าอยู่แล้วก็ยังกินหวานๆอยู่แล้วก็ยังกินแบบไม่เลือกอย่างเงี้ยเพราะกิเลสเพราะความหลงนะหลงทางหูหลงทางตาหลงทางลิ้นหลงทางใจหลงทางกายหลงทางใจคือชอบแบบนี้ชอบบรรยากาศแบบนี้อ่าถ้าไม่เป็นแบบนี้เนี่ยก็ก็ไม่เอาก็ก็จะขัดเคืองนะคะเพราะว่า ถ้าได้บรรยากาศแบบนี้ก็จะมีความสุขก็เลยรู้ไม่เท่าทัน ราคะกับโทสะความพอใจกับความไม่พอใจก็เป็นความหลงนะดังนั้นเนี่ยให้เราฝึกพิจารณา นะคะร่างกายฝึกสติก่อนนะฝึกสติก่อนด้วยการเดินจงกรมเหมือนที่น้อยบอกแหละนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยนั่งสมาธิหรอกนะคะจะมีแต่คนส่วนน้อยที่นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะดังนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ถ้าหากว่าเรา รู้ตัวเอง เราไม่อยากทุกข์มากกว่านี้นะเราก็ต้องหันมาฝึกตัวเองเพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีศาสนาพุทธนะคะเมืองไทยเนี่ยมีศาสนาพุทธที่เป็นทางออกนะที่ช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้ตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่ยังดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเรามาเรียนรู้พุทธศาสนาแล้วนำคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยมาฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเองด้วยการเริ่มจากการที่เราฝึกสตินะอยู่กับปัจจุบันธรรมเนี่ยให้สติเราเข้มแข็งให้สติเรามีกำลังเนี่ยเราจะรู้ทันความหลงเราจะรู้ทันความโกรธเราจะรู้ทันความโลภเราจะรู้ทันความตระหนี่ถี่เหนียวเราจะรู้ทันอัตตา เราจะรู้ทันตัวกู นะแล้วเราก็จะข้ามมันได้แล้วเราก็จะลดทอนมันลงได้แล้วเราจะเห็นว่าจิตใจเรานี่เบาสบายขึ้นเป็นอิสระมากขึ้น มีความ สันโดษมีความคำว่าสันโดษคือสันโดษจากกิเลสที่มันเคยทำให้จิตใจเรารุ่มร้อนเร่าร้อนนะคะทำให้เรา เออเขาเรียกว่า เหมือนเหมือนกับเหมือนกับขาดไม่ได้เนี่ยมันจะขาดได้เออขาดอะไรเนี่ยแหละก็ช่างมันเถอะนะ เราก็จะมีสติปัญญานี่ ขาดตัดมันขาดได้อย่างเงี้ยจิตใจเราก็จะเข้มแข็งขึ้นแล้วเราก็จะไม่แบกเราก็จะไม่แบกความหลงเราก็จะไม่แบก ความ ทุกข์ที่มันมันไม่ควรทุกข์เออเราก็จะตัดความไม่จำเป็นเนี่ยออกไปได้นะคะวันนี้ก็ คงเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังบ้างนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติแล้วก็พยายามฝึกหัดตัวเองนะคะ เราเราเรามองเป็นช็อตเป็นช็อตนะคะเราอย่าไปมองไกลนะเราอย่าไปมองว่าใช่สิคุณน้อยทำมานานไม่ใช่นะคะเราพยายามมองรู้ว่าเมื่อวานเราทุกข์วันนี้เราต้องไม่ทุกข์เออเราจะต้องเข้มแข็งกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานเราอ่อนแอวันนี้เราต้องเข้มแข็งแล้วเราก็ต้องเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะต้องสลัดออก อะไรที่มันทำให้เราทุกข์เนี่ยสลัดออกตัดออกเลยทิ้งเลยนะคะ บางทีเราพิจารณาดูแล้วมันจำเป็นสำหรับชีวิตไหมถ้ามันไม่จำเป็นทิ้งเลย นะถ้ามันไม่จำเป็นนี่ทิ้งเลยนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะอย่าฆ่าตัวตาย เพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นบาปอย่างยิ่งฆ่าตัวตายปุ๊บไปนรกเลยจำไว้เลยนะฆ่าตัวตายเพื่อไปนรกเนี่ยถ้าอยากไปนรกก็ฆ่าตัวตายเท่านั้นเองนะคะก็ไม่มันไม่ห้ามเราไม่ต้องไปห้ามแล้วนะคะเอ่อเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่จากข้างในเป็นผู้ใหญ่จากจิตใจ อย่าเป็นผู้ใหญ่เฉพาะอายุนะคะหรือหรือการเกิดก่อนนะต้องเป็นผู้ใหญ่จาก จิตใจที่ที่มันเติบโตสติที่มัน เจริญขึ้นมันเข้มแข็งขึ้นมันสู้กับความหลงได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เช่นเคยถ้าหากว่าเราเคยทำบาปกรรมเธออะไรมาก่อนเนี่ยเราต้องฝึกรักษาศีลแล้วก็ท่องพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ